อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้น้องแหวนพลอยมารับบริการอะไรครับ
วันนี้นะคะก็มาถอดแม็กนะคะจากการที่เสริมขมับไป
ถอดแม็ก โอเค
อ่าวันนี้ครบ สิบห้า วันแล้วนะคะ
โอเค
ก็มาถอดแม็กบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกนะคะที่มาทำนะคะ ตั้งแต่ทำตั้งแต่ลงมีดจนถึงตอนนี้ค่ะ ไม่มีอาการเจ็บไม่ปวดอะไรเลยค่ะ
เคยทำอะไรมาแล้วรู้สึกเจ็บบ้าง
ก็เจ็บทุกอย่างค่ะที่ทำมา
เห็นไหม
ที่ทำบนหน้าคือเจ็บทุกอย่างเลยนะคะ
เออ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นการทำศัลยกรรมที่บอกเลยว่าทำแล้วไม่เจ็บเลย อันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผิดคาดใช่ไหม
เกินคาดค่ะ
เออเกินคาดเนาะเพราะว่าจริงๆก็กังวลว่าหลังจากทำจะดูแลตัวเองยากแล้วก็จะเจ็บไหมทำขมับใช่ไหมก็ทางขมับกับทาง
ใช่ค่ะ
Banana Clinic ก็การันตีว่าคุณหมอมือเบาเนาะ
มือเบาค่ะ แล้วก็ยาดีมากๆค่ะแล้วก็เป็นการทำศัลยกรรมที่บอกเลยว่ามีความแบบบวมช้ำน้อยมาก
อืม
ปกติเนี่ย
อืม
เอาง่ายๆเริ่มจากการทำจมูกเนี่ยคือมันจะเขียวแบบเป็นอวตารเลย
อืม
แต่ครั้งนี้บอกเลยว่าเขียวน้อยมาก ตั้งแต่ทำศัลยกรรมมาในชีวิตครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบชิลที่สุด
อืม อืมก็เป็นครั้งหนึ่งที่ตัดสินใจมาทำที่ Banana Clinic ด้วยอะเนาะ
เป็นครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ
ครั้งแรกเนาะ อืมโอเคคือปัญหาของเดิมของเก่าเราก็คือก่อนที่จะมาเสริมขมับก็คือมีปัญหาเรื่องของเอ่อโหนกแก้มเห็นชัดใช่ไหม
ใช่ เป็นคนที่ขมับตอบ
ขมับตอบโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรวบผมให้
ค่ะ
เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับคือตอนนี้คือเต็มแล้วนะครับ
เต็มเต็มแล้วค่ะ รู้สึกว่าหน้าผากมันแบบโค้งรับกับหน้าแล้ว แล้วก็ตรงเนี้ยมันเต็มขึ้น มันทำให้แบบว่าเวลาเรามัดผมแล้วว่ามันมีความมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจ เออเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับก็คือคุณหมอก็จะเปิดแผลแนวๆนี้นะครับแต่พอเรารวบผมลักษณะนี้เนี่ยก็จะเอ่อไม่เห็นแผลเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ขึ้นได้ปกติเนี่ยแหละครับแต่ต้องรอนิดนึงนะครับแล้วก็ทั้งซ้ายทั้งขวานี่คืออิ่มเต็มแล้วก็ดูเนียนเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือสิบห้าวันเนาะโอเคแล้วก็เอ่อก็อยากแนะนำให้งดอาหารหมักดองของทะเลครบเดือนนะครับทางคลินิกเราก็อยากเอ่อให้ดูแลตัวเอง
ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับเพราะถ้าเกิดดูแลตัวเองระยะสั้นๆแล้วต่อไปก็จะดูแล สวยตลอดชีวิตเนาะเอาจริงๆในใจลึกๆมี plan อยากจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับหรือมัน
ตอนนี้ที่เล็งๆไว้ที่นี่ คิดว่ารอบหน้าถ้าทำน่าจะทำสองอย่างพร้อมๆกันนะคะ ก็เป็นเสริมหน้าผากกับทำคาง
อืม อืม อืมโอเคก็เดี๋ยวค่อยมาปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ขอพักตัวก่อน
ใช่ค่ะขอให้อันนี้เข้าที่ก่อน
เข้าที่ก่อน
เพราะว่าสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าลำบากที่สุดในการใช้ชีวิตก็น่าจะเป็นเรื่องการนอน
อ่าฮะ
เพราะมันต้องนอนหงายตลอดเวลา
ใช่ เพราะเราไม่อยากให้นอนตะแคง เพราะเดี๋ยวเกิดการกดทับแล้วอาจจะมีการติดเชื้อกับบริเวณหมอนได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็งานศัลยกรรมของทาง Banana Clinic นะครับ เสริมขมับตอนนี้ก็คือราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีค่ายา หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นงานแก้เคยฉีดไขมันนะครับ ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดสารเหลวนะครับ พังผืดเกิดขึ้นนะครับ คุณหมอก็จะดูแลเคลียร์ตรงนั้นให้ แล้วก็ถึงจะ เอ่อเสริมได้ถึงจะสวยนะครับก็มีอะไรก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะครับส่งรูปมาปรึกษาก่อนได้เลยเนาะแอดมินตอบไวแน่นอนนะครับไงขอบคุณน้องแหวนพลอยมากเลยครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะราคาดีมากๆนะคะอยากฝากให้ทุกคนนะคะรีบเข้ามาทำนะคะมาทำสวยนะคะแล้วบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง confirm ค่ะว่าสวยครบจบที่
อืม อืม
Banana Clinic นะคะ
อาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ